พี่รถเสียหรือเปล่าครับ รถเสียหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ไปไหนจะไปไหนรถเป็นอะไรครับ ไปเดี๋ยวยันไปให้ไป ครับผมยินดีครับโชคดีครับ ครับผม รถเสียหรือเปล่าวะ เอ๊ะ เดี๋ยว เขากดโทรศัพท์หรือรถเขาเสีย พี่รถเสียหรือเปล่าครับ รถเสียหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ไปไหนจะไปไหนรถเป็นอะไรครับ
กำลังแนะนะพี่
ไปเดี๋ยวยันไปให้ไป รถเสียเลยใช่ไหมครับ ผมก็ว่าอยู่ว่าสรุปรถเสียหรือว่าอะไรเอาฝั่งนี้ออกผมพาทางซ้ายอะมาเดี๋ยวผมยันไปให้ อันนี้จะยันไปไหนไปร้านซ่อมเหรอครับ
เข้าบ้านก่อนพี่
ได้ไปออกขวาเลย ก็ว่าอยู่เมื่อกี้รถเสียหรือเปล่า <laughs> บ้านอยู่กำนันแม้เหรอครับ ได้ครับได้ไป อันนี้กำลังโทรหาใครเมื่อกี้
ว่าคนมาแล้ว
อ๋อโอเคมาเดี๋ยวผมยันไปให้ถึงบ้านเลย ออกมาขับแก๊ปเหรอครับ
ได้ครับ
<laughs> รถเสียซะงั้น
เหมือนลูกก็เสร็จเลย
ลูกติด อ๋อ ชิดซ้ายหน่อยได้ครับรถเยอะชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย ก็ว่าอยู่ว่ารถเสียหรือรถไม่เสียกันแน่ ชิดซ้ายหน่อยครับ รถเยอะด้วยฮะ เช้าเช้าอ่อย ก็ว่าอยู่ <laughs> สรุปรถเขาเสียหรือว่าอะไรนะ <laughs> กำนันแม่นี่ซ้ายข้างหน้านี่ปะ
ต้องยกของ
อ๋อเลี้ยวขวาใช่ไหมได้ไป อ๋อเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย รถเขาหนักด้วย <laughs> เลี้ยวขวาเอาให้ถึงที่นะ จริงๆผมต้องทำงาน9 โมงแล้วกลับไปทำงานที่บ้านนะ สายหนึ่งฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะช่วยเขาก่อนนะถ้าจะไกลนะเนี่ย ลูกติดเลยเหรอ
ไม่แน่ใจเลย
<laughs>
เมื่อกี้แม่งล้อเบรกเลยผมมาอย่างเร็วเลย
เหรอแล้วมีออเดอร์อยู่หรือเปล่าเนี่ย ออเดอร์ Grab ไม่มีแล้วใช่ไหมโอเค ก็เมื่อกี้เห็นโทรศัพท์อยู่ไงนึกว่าจะโทรหาลูกค้าไงเอ๊ะสรุปว่าเสียป่ะวะก็ไม่แน่ใจ
เกือบไปแล้วเมื่อกี้ดีไม่มีรถ
อ่า
ตามมา
ต้องดูดีๆคอยเช็ครถ อันนี้เลยโรงเรียนฐานปัญญาไปครับ
ไม่ครับ
เลยไปหน่อยอะ
อยู่ซอย29พี่
ซอย29เหรอ ไปเดี๋ยวให้ถึงเลย ไป อึ๊บ อ๋อ ไกลเหมือนกันนะนี่ ไปเอาให้ถึง จะได้ไม่เหนื่อย ครับ ได้ครับได้ครับ ครับผมยินดีครับโชคดีครับ ครับผม <laughs> ส่งถึงบ้านเลยฮะ <laughs> ก็ดีฮะได้ช่วยน้องเขาฮะ น้องเขาติดไกลเหมือนกันเพราะว่า น่าจะออกไปขับ แก๊ปนะรถเกิดเสียนะแล้วลูกเนี่ยติดนะฮะ โอเคฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็เช่นเคยให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะฮะ1แชร์ของทุกๆท่านนะฮะมีประโยชน์สำหรับผมนะฮะ ขอบคุณมากครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ